อ่าสวัสดีค่ะ อันนี้ดอกขมิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ปลูกในยางรถยนต์ แล้วก็ล้าทิ้งไปสักนาน เขาก็เกิดขึ้นมาเอง วันนี้เขาก็มีดอกให้เราชมสวยงาม เนี่ยค่ะ ดอกขมิ้นสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างเอาไว้ในยางรถยนต์เห็นไหมคะ ณ ตอนนี้เขาก็ออกเป็นดอกให้เราสวยชื่นชม กินได้ เห็นไหมคะ มีกลิ่นน่าจะมีกลิ่นหอม ไม่กล้าเด็ดมาดม <laughs> ขมิ้นเนี่ยค่ะ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ไม่ค่อยได้สนใจ กลายเป็น มีหัวให้เราได้กินด้วยนะคะเนี่ย หัวเขาก็อยู่เนี่ยค่ะ นี่ นี่หัว เห็นไหมคะ หัวขมิ้น เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่นะคะ จะกินเราก็มาขุด เอาละค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ให้ชมความงาม แค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ